พุธพฤหัสเนี่ยกลางสัปดาห์จะมีแมนยูกับแมนซิตี้เตะแมนนะครับแต่อาร์เซนอลของเราเนี่ยจะมาเตะวันอาทิตย์กับแมนยูนั่นหมายความว่าแมนยูกับแมนซิตี้จะเตะมากกว่าเรา หนึ่งเกม ซึ่ง ถ้าคืนนี้เราไม่ชนะ แต่ถ้าถ้าคืนนี้เราชนะโอเคไม่มีปัญหาก็สบายแต่ถ้าคืนนี้เราไม่ชนะขึ้นมาแล้ว ทั้งแมนยูกับแมนซีเกิดชนะในเกมกลางสัปดาห์ขึ้นมานะครับถ้าเราชนะเกมคืนนี้เราจะห่างไปเก้ากับแปดคะแนนแล้วก็ช่องว่างจะกลับมาอยู่เท่าเดิมแต่ถ้าเราเกิดไม่ชนะขึ้นมา สองทีมนี้ก็จะถ้าพวกเขาเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยกลางสัปดาห์ ช่องว่างมันจะห่างมันจะลดลง แมนซิตี้ก็จะห่างเราแค่สองสมมติว่าสองคะแนนหรือสามคะแนนส่วนแมนยูก็อาจจะห่าง สามคะแนนหรือสี่คะแนน เราไม่รู้อะนะครับดังนั้น <laughs> ถึงบอกว่าเฮ้ยคืนนี้ ต้องชนะเว้ย ต้องชนะเท่านั้นด้วยเว้ย นะ เสมอก็ไม่ใช่ผลที่ดีแพ้ก็ก็ไม่ต่างกับ เสมอก็ไม่ต่างกับแพ้เอางี้ดีกว่า นะครับดังนั้นเราจำเป็นต้องชนะอย่างเดียว เท่านั้นไม่ว่าสกอร์ไหนก็ตามแล้วต้องชนะเพื่อกอบกู้ความรู้สึกของแฟนบอลที่ แม่งไม่ได้ตัวมูดริกอะ กูล่อมึงกูจีบมึงมาเป็นเดือนอะมีใจให้กูเหมือนจะมีใจแม่งมีคนที่เงินมีเงินเยอะมากกว่ามา ไปหาเฉยเลย เนี่ย มันคือได้เรื่องของสภาพจิตใจตรงนี้ด้วยผมไม่รู้ว่าในเกมเกมนี้คือมิเกล อาร์เตต้าจะเข้ามาแล้วแบบว่า เฮ้ย คือนักเตะรู้อยู่แล้วเว้ยเราไม่ได้มูดริกเว้ย มันจะมีความแบบ เฮ้ย เรานอกสนามเราผิดหวังว่ะเราแม่งผิดหวังเราไม่ได้มูดริกว่ะ ดังนั้น ช่วยปลอบใจกันหน่อยได้ไหม ปลอบใจแฟนบอลน่ะ เกมเนี้ย ปลอบใจแฟนบอลมันหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาให้แฟนบอลหน่อยเว้ยคือพวกเขาก็ผิดหวังเราผิดหวังไม่ผิดหวังแต่เราคือลงเล่นในเกมไงเต็มที่เพื่อแฟนบอลน่ะมันจะได้ใจอ่ะ ให้พวกเขาหายความผิดหวังหน่อยอ่ะ เพราะนี่คือเกมใหญ่เกม North London Derby Match เกมแห่งศักดิ์ศรี เอาหน่อยไม่ต้องหน่อยเอาเยอะๆแม่งเลยอย่างเงี้ยคุณต้องชนะเพื่อ ชนะเพราะมันเกมแห่งศักดิ์ศรีแฟนบอลสมควรจะได้รับชนะเพื่อที่จะอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ไปแบบไม่ได้เหนื่อยมาก ชนะเพื่อแบบปลุกปลอบใจแฟนบอลที่แบบเฮ้ยเราพลาดมูดริกไป แสดงให้มูดริกมันเห็นว่ามึงเลือกผิดทีมปะวะ เอาเว้ย <laughs> ใช่ไหม เออเอาเว้ย นะครับมันต้องอย่างนั้นมันมีแรงผลักดันเยอะสำหรับวันนี้สเปอร์ก็อาจจะมีแค่ว่าหนึ่งเกมแห่งศักดิ์ศรี สองที่เนี่ยสเปอร์ไม่แพ้อาร์เซนอลมา โอ้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า แล้วเว้ย สามพวกเขาต้องการสามคะแนนมองถึงสามคะแนนพวกเขาต้องการสามคะแนนตอนนี้เนี่ยเพื่อที่จะกลับไปสู่ top four อีกครั้งนิวคาสเซิลกับนิวคาสเซิลตอนนี้ผลงานเป็นยังไงนะไปดูนิวคาสเซิลนิดหนึ่ง นิวคาสเซิลตอนนี้ ฟอร์มมันยังไงนิวคาสเซิลยังคงเสมอฟูลแลมอยู่ ศูนย์ศูนย์ นิวคาสเซิลมีด้วยกันทั้งหมด สามสิบห้า คะแนนสเปอร์มี สามสิบสาม คะแนน ถ้าจบลงด้วยแบบนี้สเปอร์ก็หวังเฮ้ยแต่เราชนะเราจะขึ้นมาอยู่ top four เว้ย ศึกแห่งศักดิ์ศรี top four อาจจะเป็นจุดอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน turning point ของทีมของฤดูกาลก็ได้เว้ย เขาเขามีสามเขามีสามประมาณสาม choice สามอันอ้าว กล้องกล้องดับ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกล้องดับกล้องดับขออนุญาต อ่ะมาละ วันนี้ inner เยอะไปหน่อย <laughs> วันนี้วันนี้ inner เยอะไปนะครับพลังมันส่งไปถึงทุกคนให้ได้ <laughs> ไม่ไม่ค่อยมี feel อย่างนี้ผมใช่ไหมใช่ไม่ค่อยมี feel อย่างนี้ผมผมพลังงานน้อย นะครับก็นั่นแหละนะครับนั้นสเปอร์มีสามอย่างคือหนึ่งเป็นเกม North London Derby Match สองคือต้องชนะเพื่อกลับไป top four สามอาจจะเป็น turning point นะครับ turning point ของทีมพวกเขาแต่ Arsenal ล่ะนะมาที่ Arsenal Arsenal คือหนึ่งคืออะไรวะ หนึ่งคือสามคะแนนเพื่อ นำจ่าฝูงไปอีกยาวๆนะครับขอชนะเถอะจริงๆผมเตรียมแบบความเกรียนบางอันของผมอะไรเงี้ยไว้ในเพจอยู่นะครับหนึ่งเพื่อชนะเพื่อนำจ่าฝูงยาวๆสองคือเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีต้องชนะอยู่แล้วสามคือเรา ไม่ชนะที่นี่ที่ที่สเปอร์มันนานมากแล้ว และถ้าหากว่าเราเกิดชนะสเปอร์ในเกมเกมนี้แล้วเราเกิดคว้าแชมป์มาได้มันจะเป็นการย้อนกลับไปเหมือนตอนที่เรามาคว้าแชมป์ที่ไวท์ฮาร์ทเลน นะครับสามสี่คือชนะเพื่อปลุกปลอบใจแฟนบอลหน่อยเว้ยแบบผิดหวังมูดริกอะจะได้จะได้มึงแบบ หวังอะ ถึงถึงจะเข้าใจนะเข้าใจแต่ก็ผิดหวังอะปลุกปลอบหน่อยสี่แล้วก็ห้า เอาหน่อยเพื่อให้ดูว่าอาร์เซนอลเนี่ย ไม่ได้มีแค่นี้มีดีมากกว่านั้น นะมีดีมากกว่านั้น เนี่ยเราผมคิดว่าเรามีแรงผลักดันแรงผลักดันแล้วก็แรงจูงใจที่มันดีกว่า นะครับที่มันดีกว่า ทีมเขาเยอะเลยถึงจะเป็นบ้านเขาก็ตาม